โย่สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว หลังจากว่างเว้นไม่ได้ลงคลิปไปเพราะว่าไม่มีใครมาแคะหูแล้วก็ให้อ่าน ก็นี่ครับเป็นขี้หูแฉะ เห็นกันแล้ว ก็รอบนอกนี่ก็ขัดกันง่ายถูกันง่ายครับ แซะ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 เข้าไปก็ดันดันดันก็หลุดแล้วครับ พอแซะไปแล้วก็ค่อยขูดออกมาอีกทีหนึ่ง ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่บางคนแต่ด้วยของผมก็ทำงี้นะครับแต่ว่า มันจะ ดูแล้วมันไม่น่าเจ็บอะครับ ตอนนี้เหนียวเหนียวก็ถ้าอย่างนี้ไม่ยากก็ขูดออกมาเลยครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อน ข้างในมีไหมเนี่ย โอ้มีเศษผมตรงนี้ด้วย ลดไฟลงหน่อยไฟถึงแล้ว ข้างในตอนนี้กำลังเกา ตรงกลางหู ไปถึงใกล้แก้วหูแล้ว ดูจากตรงนี้ไม่มีขี้หูเลยนะ โอ้มีตรงนี้หน่อยนึง เนี่ยนะ เอาอันบางๆไปเขี่ยๆก็น่าจะออกแล้ว ออกแล้ว จะดูเห็นไหมเนี่ยบางเกิน เนี่ยครับตรงปลายมัน บางไปหน่อย มุมบนมีกันไหมเอ่ย มุมนี้ก็ไม่มีนะครับ โอ้ ถ้าแคะไม่ยากอย่างนี้เน้นที่แค่ความสนุกความสบายอย่างเดียว เราจะไปเข้าอยู่ในโหมดของไร้สาระนะครับ ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดโหมดไร้สาระอยู่ที่43หรือ44ก็ไม่รู้ มาเราจะใส่น้ำยาล้างเข้าไปละ เราจะใส่น้ำยาล้างไปแล้ว เราก็ใส่ไปแล้ว วันนี้วันที่12มิถุนายน2564ก็ เป็นวันเสาร์ เป็นวันเสาร์ที่โคตรน่าเบื่อเลยครับไม่ค่อยมีลูกค้าวันนี้ผมไปที่สโมสรมาไปซื้อ เสื้อไอ้เชียงรายยูไนเต็ด สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด เป็นเสื้อแข่ง ACL ก็คือเอเชียแชมเปี้ยนลีกนะครับของปีนี้อยู่ๆปุ๊บเราก็ได้แบบ บุญหล่นทับจากทีมออสเตรเลีย3ทีมมาแข่งไม่ได้เพราะว่าบ้านเขาล็อกดาวน์โควิด เราก็เลยได้ไปตัวแทนแข่งกับเขาไม่ต้องไปเพย์ออฟกับแดโก ผมก็เลยต้องไปซื้อเสื้อ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกบังเอิญผมเนี่ยไปอยู่ในรุ่นลพบุรีซึ่งรุ่นลพบุรีเนี่ย ในทุกๆวันที่11เนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษ คือปีนี้ให้ตั้งแต่วันที่11ถึง13เนี่ยให้ซื้อเสื้อได้ซื้อของสินค้าได้ในราคาครึ่งราคา ผมก็เลยไปซื้อมา แล้วก็กะว่าจะมาเอาค่าหิ้วเพื่อนประมาณ70บาท ต่อตัว ก็ กะว่าถ้าขายหมดก็จะได้เงินสัก 3,500 เอามาเพิ่มที่จะซื้อค่าเลนแต่พอจริงๆผมมานั่งดูไอ้ซื้อที่ผมซื้อเก็บเองอะไรเอง เบ็ดเสร็จปาเข้าไป 2,000 กว่าบาทแล้วอ่ะเดี๋ยวผมต้องโดนเมียผมด่าแน่แล้วเพราะว่าผมเอาเงินไป ทั้งหมดอ่ะ 30,000 บาท เหลือกลับติดตัวมาอยู่แบงค์500ใบเดียวอ่ะ ตอนนี้เมียผมเนี่ยก็เบื่อมากเลยที่เวลาผมบอกว่าไม่ สุดท้ายไม่รู้มันจะได้กำไรไหมเนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะได้กำไรไหม ปีที่แล้วก็ ไม่ได้กำไรอ่ะ ปีที่แล้วใช่กำไรมันเป็นของที่เราซื้อเก็บอะครับ เราทำสำลีเลียวเล็กแล้วก็ไปลุยที่ขอบแก้วหูทันที ตอนนี้ไปถึงแล้ว เอ๊ะมุมนี้ไม่ค่อยเห็น นะขยื่นกลับมาอีกหน่อยโอเคตอนนี้น่าจะเห็นดีขึ้น เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม แซ่ ด้านในก็ยังมีขี้หูแฉะเล็กน้อยนะครับถึงจะเป็นเล็กน้อยแต่พอโดนน้ำยาละลายขี้หูแล้วมันก็ละลายให้เห็นเลยครับเห็นไหมสีเหลืองเนี่ย ตรงนี้ก็เอาตรงนี้ด้วยเอาตรงนี้ด้วยไหนๆก็ไหนๆละออกด้วยแฮะ มีฝุ่นเล็กน้อย มา แชร์ พวกเรานั้นคู่กัน แซ่ โอ้ช่วงนี้ฟุตบอลยูโรก็มีด้วยอะเตะกันแต่ผมมันไม่ได้ดูละ เพราะว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนละเอ้าขี้หูไปไหนวะเมื่อกี้เห็นไหมแบบนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมมันติดอยู่เนี่ย อันเล็กๆเนี่ย บางอันมันเป็นติ่งเป็นติ่งมันก็พันๆมามันก็หลุดออกมาได้นะครับ ตอนนี้เรายังเน้นเพื่อ สำลีนี่ตอนนี้เราเน้นเพื่อดูดนอกจากดูดขี้หูออกมาแล้วเราก็ ทำอันเล็กอันบางเพื่อที่จะทำได้หลายๆครั้งเพื่อ ปั่นเพื่อความมันล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับตอนนี้ขี้หูสะอาดแล้วถ้าสมมติในกรณีเราไปใช้น้ำยาละลายขี้หูเนี่ย ถึงเราจะไม่ปั่นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะน้ำยาที่ค้างอยู่ในหูก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันก็จะละลายขี้หูไปเรื่อยๆเพียงแต่เวลาไปนอนมันก็หยดใส่หมอนใส่ที่นอน เมียหรือคนรอบข้างก็จะด่าได้ เซ็ง โอ้มีอีกอันนึงหลุดออกมาแล้วไหนดูสิ โย่นี่ไงปลายนิดนึงเห็นไหมครับปลายเนี่ยขาวๆเนี่ย เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแห้ง มันก็จะแห้งยากหน่อยเพราะเราใช้ อันเล็กๆไม่ได้อันใหญ่ๆและเราก็ใช้สำลีนิดเดียว ตรงกลางกับขอบด้านนอกสะอาดอยู่แล้วตอนนี้เราไป ปั่นขอบด้านในก็เพื่อให้แค่ ให้มันสนุกอะไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวทำความสะอาดข้างนอกนี่ก่อน แซบแซบแซบ เราก็จะปั่นอีกสักหน่อยเดียว โย่ เดี๋ยวก่อนนะขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่ง เหมือนข้างในมีความชื้นเล็กน้อย ตอนนี้ปั่นถึงขอบแก้วหูละ วิดีโอเห็นไหมน่าจะเห็นอยู่นะมุมนี้นิดนึง โอ้โห ยังมันครับโฟเราไปข้างนู้นกันดีกว่าไปต่อข้างนู้นกัน แซบ ไปข้างนู้นไปข้าง โย่เรามาเจอกันที่ข้างนี้ต่อนะครับข้างนี้ มีขี้หูที่เป็นแฉะและเหลืองๆเยอะมากตรงฝั่งนี้ เราก็แคะแคะแคะ เราแซะเข้าไปแล้วงัดแซะเข้าไปแล้วงัด แซะแล้วก็งัดโอ้แม่ นี่ไงออกมาแล้วยืดอยู่เลยเนี่ย ยืดยืดยืดอย่างเงี้ย ข้างนี้ ข้างนี้เดี๋ยวนี่มันมากเลย มุมกล้องได้อยู่มั้ง แซะแซะไปก่อน แซะแล้วงัดแซะแล้วงัด พอแซะแล้วงัดแล้วก็ ค่อยขูดกลับมาเห็นไหมมันก็อยู่ติดหลังที่แซะอยู่เนี่ย อ๋อมันก็เยอะเหมือนกันแฮะ นี่ไงแซะแซะเห็นไหม ผมไม่ได้ควักนะครับดูดีๆนะครับผมใช้ด้านหลังนะครับ ใช้ด้านหลังแซะแล้วก็งัดขึ้นมามันก็จะติดมาเนี่ยครับ แล้วมันจะไม่ค่อยเจ็บแล้วมันไม่ค่อยอัดแน่นด้วย ยกเว้นถ้ามันง่ายอยู่แล้วก็จะควักออกมาเลยครับถ้าเป็นขุยๆนั่นน่ะเป็นขุยๆผมก็จะควักออกมาเลยนะครับเขี่ยๆมันออกครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่ผมจะดันเข้าไปแล้วก็แซะแล้วก็งัดขึ้นมาอย่างเดียว นี่ไงเห็นไหม เอ้า มือบังมุมกล้องเปล่าวะ เอาไอ้นี่มันเศษผม เดี๋ยวก่อนนะ กำลังดูว่ามีเศษอะไรอีกไหม มีเศษอะไรอีกไหม มีอะไรให้แคะอีกไหม มีอะไรให้แคะอีกไหม ตอนนี้เราก็จะทำการล้าง โอ้มีใครมารอด้วยเนี่ยขี่รถสีขาวกันมาอีกแล้ว โอ้ วันนี้ลูกค้ามา4คน ขี่รถสีขาวๆครีมแบบนี้กันหมดเลยอะ นัดกันใส่สีขี่สีขาวกันหรือเปล่า อ่ะ มาดูกันมาดูกัน อันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้ข้างใน ที่เหลือนี่ก็คือเน้นความมันอย่างเดียวเลยนะครับ เก่าก็ไม่มีอะไรเก่าครับ เก่าก็เก่าเล่นๆ แฟแฟแฟ ให้อย่างนี้เราว่าเราใช้สำลีเล่นดีกว่าผมว่า สำลีเล่นเนี่ยเพลินกว่าอีก ตอนนี้ผมมีปัญหากับอีหลอดไฟเนี่ย ถ้า เห็นไหมมันดังแครกแคกแคกอยู่เนี่ย ปรับมุมหลอดไฟใหม่ เราก็เริ่มทันที ฟืบ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ตอนนี้เน้นที่ตรงกลางหูกับรอบนอกหูก่อนนะครับที่มันเป็นเหลืองๆเอาไอ้เหลืองๆนี่ออกไปก่อน ไม่ใช่เหลืองธรรมดาเหลืองมากเลยครับ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว เราก็เอาออกมาโอ้ดูก่อนเหลืองมากเลยเห็นไหม เราตอนนี้เราก็จะไปที่ขอบแก้วหูแล้ว ตรงนี้ไป ที่ขอบแก้วหูแล้ว แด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  โอ้โหดูเหมือนข้างนี้เราใส่น้ำยาน้อยไปหน่อยครับ แต่ก็ใช้ได้ครับเพราะว่าขี้หูออกหมดแต่ว่ามันจะปั่นได้ไม่กี่เที่ยวอะดิ ไม่เป็นไรเราก็เน้นนานๆก็แล้วกันเพื่อความ สนุก แอล อ๋อใช่เราเอาไปเอาตรงนี้มาดีกว่า มันก็จะมีเหลืองหน่อยๆเห็นไหมครับ สลับถูเลย ว้าว หลุดออกหมดแล้วตอนเนี้ย ก็เกลี้ยงแท้แน่นอน เราก็ยังจะปั่นต่อไปนะครับ โอ้ลืมไปทำสำลีอันนี้ใหญ่ไปมันก็ดูดน้ำได้เยอะกันเดี๋ยวได้ปั่นไม่ได้หลายครั้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแถมให้ ปั่นตอนแห้งๆก็ไม่น่าเป็นไรมั้งครับทำสำลีเล็กๆเน้นไปที่แก้วหูอย่างเดียวเพื่อความมัน เซฟ มานี่เราจะเน้นไปที่แก้วหู โอ้ยทำไมมัน ถึงยุ่งยากเนี่ยสิบ เอ้า ไม่ได้อย่างที่คิดอีกอันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ทำมันเล็กๆเร็วๆอย่างเงี้ยนะ แล้วขอบอกอย่างมันเลย ถึงตอนมันแห้งเงี้ยตอนนี้มันโดนแก้วหูละสิบ โอ้แม่เจ้า ตอนนี้เรากำลังทะลุทะลวงไปที่ขอบแก้วหู มันเราไม่มันเราไม่รู้เราปั่นไปเรื่อยๆถ้าลูกค้าไม่ร้องโอ้ยเราก็ไม่หยุดแล้ว พูดเล่น <laughs> เมียลูกค้าหัวเราะเลยครับ ลืมบ้านลืมรถลืมหมดตอนเนี้ยครับตอนปั่นหู มีอยู่คนปั่นไปปั่นมาปั่นจนลืมเลยว่าลืมจ่ายตังค์ช่างอ่ะ เวอร์ ใช่ไหมตอนเนี้ย เราก็ผมพยายามหลบมุมกล้องแล้วก็ให้ไปถึงขอบแก้วหูนะครับ ก็ ให้พวกสำหรับที่ชอบ ดูตอนปั่นสำลีโดยเฉพาะ นั่นสิเหมือนคนซาดิสเลยเอาสำลีปั่นเนี่ยมันท่าจะมันกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมต้องลองฝึกที่จะปั่นหูตัวเองแล้วดูว่ามันสนุกกันยังไงเพราะว่าฟังแต่ลูกค้าพูดอ่ะเพราะหูผมเองเนี่ยมันเล็ก ผมทำไอ้อันเล็กๆนี้ผมก็แหย่เองไม่ได้นะจะบอกให้เพราะผมมองไม่เห็น อย่านึกว่าผมทำเองได้นะเพราะผมมองไม่เห็นนะ แล้วมันทำยาวๆถ้าสอดรูไม่ตรงไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดี ผมมาสอนคนอื่นได้อะแต่ทำเองไม่ได้ทำอ่ะ โยเซเซเซแล้วเจอกันคลิปหน้า ใครอยากบริจาคเงินบริจาคมาได้เลยนะครับผมใส่เบอร์บัญชีไว้ละ5บาท10บาทก็มาให้กำลังใจกัน <laughs> เสร็จละโอเคนะ ก็ลืมถ่ายขี้หูนะครับ เห็นไหม นี่อันนี้ข้างขวาอันนี้ข้างซ้าย อ๋อจบ